ประธานฮุน เซนประธานวุฒิสภาเนี่ยเป็นพ่อของนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะแฉเลยสิ่งที่คุณทักษิณชินวัตรพ่อของนายกรัฐมนตรีเราเขามีความลับมีเก็บงำอะไรเอาไว้ที่กัมพูชามาจริงฮะตามนัดเลยวันนี้
ค่ะ
ประธานฮุน เซน ได้มีการไลฟ์ไปด้วยแล้วก็กล่าวคำปราศัยพิเศษในการประชุมกับสมาชิกสภาจังหวัดด้วย ประเด็นแรกเลยคุณผู้ชมคือเขาบอกว่า กล่าวหาว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายลุกล้ำลุกรานกัมพูชา แล้วไทยกล้าลุกรานกัมพูชาแต่ทำไมไม่กล้าไปขึ้นศาลโลกอันนี้ประเด็นแรกที่ฮุน เซนพูดลองดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนสักนิดหนึ่งฮะ
លោកឯងធ្វើភ្លាមភ្លាមប៉ុន្តែប្រហែលថ្ងៃលោកឯងហាក់ដូចជាប្រហើនពេក។
แล้วประเด็นถัดมาที่เขาพูดถึงนะฮะคุณผู้ชมคือกองทัพกัมพูชาเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือสามารถควบคุมทหารแบบสมัยใหม่ ควบคุมได้ทุกพื้นที่และศัตรูไม่สามารถเหยียบย่ำได้ แม้ว่าตัวจะอยู่สหรัฐอเมริกาก็ยังสามารถควบคุมบัญชาการทหารได้ ถัดมาฮะสิ่งที่ฮุน เซนแกพูดนะครับบอกว่า แม้กัมพูชาจะมีอาวุธสมัยใหม่ สามารถยิงมาได้ถึงกรุงเทพเลยเป็นเมืองหลวงของไทยเนี่ยแต่กัมพูชาไม่ทำ เราต้องการแค่ปกป้องชาติ กัมพูชาไม่สามารถทำงานร่วมกับนายกรัฐมนตรีของไทยได้แต่ยินดีจะร่วมงานกับนายกคนใหม่ อย่าหาว่าผมไปยุ่งเรื่องล้มรัฐบาลไทยนะผมไม่เกี่ยว หลังจากที่กัมพูชามีการปรับกำลังทหารที่ช่องบก ทักษิณยิ่งลักษณ์แพทองธาร ต่างโทรศัพท์มาขอบคุณแต่ที่กรุงเทพกลับใช้คำว่ากัมพูชาถอนทหาร เป็นการทรยศต่อกัมพูชา เพราะฉะนั้นตอนที่นายกแพทองธารโทรมาผมก็เลยต้องบันทึกบทสนทนาเอาไว้เพื่อให้เกิดความโปร่งใส และ ประธานฮุน เซนแกพูดนะฮะคุณผู้ชมบอกว่า ผมไม่ได้ถือว่าประเทศไทยเป็นศัตรูไม่ได้ถือว่าคนไทยเป็นศัตรูแต่พวกท่านต่างหากมองผมเป็นศัตรูเราก็เลยต้องถือว่าพวกท่านเป็นศัตรูเช่นกันและความสัมพันธ์ระหว่างผมกับคุณทักษิณน่ะเหรอ ฮุน เซนแกพูดแบบนี้ มันถูกทำลายลงเพราะ คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวของคุณทักษิณและเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันที่ดูหมิ่นเขา และแกพูดแบบนี้นะฮะบอกว่าการที่นายกไทยพูดคุยกับผมแล้วมีการพาดพิงไปถึงแม่ทัพภาคที่2ถ้าเป็นกัมพูชาเราจะไม่ทำแบบนี้ เพราะนี่คือทหารที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเราและประเด็นหลังจากนี้ฮะต้องจับตาดูท่าทีของ ฮุน เซนว่าจะมีอะไรต่อไหมเพราะแกไลฟ์ยาวเลยรวมไปถึงท่าทีของรัฐบาลไทย
เออ 3 ชั่วโมง 53 นาทีนะคะ ที่นั่ง ไลฟ์นั่งพูดอะ
รวมไปถึงท่าทีของรัฐบาลไทยด้วยว่าจะมี ใครออกมาตอบโต้หรือแสดงความเห็นกันยังไงบ้าง
ท่าทีของรัฐบาลไทยตอนนี้ถ้าเป็นทางการยังไม่มีอะไรออกมาแต่ว่าในสตอรี่ส่วนตัวใน Instagram ของนายกเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งก็มีการโพสต์นะครับเป็นคำสอนของแม่ชีสันสนีเป็นการบอกว่าอภัยถ้ามีโอกาสให้จงให้เถิดแม้ว่าการให้อภัยของเราเขาจะรับรู้หรือไม่ก็ตามความโล่งโปร่งเบาสบายที่เกิดที่ใจของเราแล้ว อันนี้ไม่รู้ว่าให้อภัยใครหมายถึงใครนะครับแต่เป็นการโพสต์สตอรี่ใน IG ช่วงเดียวกับที่ฮุน เซนมีการไลฟ์สดพอดีขณะเดียวกันวันนี้มีคนเข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับคุณอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกปกติก็จะสีหน้าท่าทางยิ้มแย้มหยอกล้อผู้สื่อข่าวแต่เขาบอกวันนี้สีหน้าดูค่อนข้างที่จะเคร่งเครียด
ค่ะ
ก็ถามประเด็นเรื่องของฮุน เซนที่มีการไลฟ์สดนั่นแหละ คุณอ้วนบอกไม่รู้จะฟังทำไมอ่ะฟังไปก็ฟังไม่ออกอย่าไปให้เขาปั่นได้นี่มันเป็นสงครามข่าวสารสงครามจิตวิทยาเรียกร้องความสนใจจากต่างชาติ ถ้าจะมีการดำเนินคดีอะไรที่มันกระทบกับประเทศไทยตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศติดตามอยู่ถ้ากระทบไทยกระทบรัฐบาลพร้อมเอาผิดทันที
ผมไม่สนใจฟังเพราะว่า พูดหลายอย่างก็กลับไปกลับมาอย่างการ เรื่องปิดด่านเรื่องอะไรเงี้ยก็เป็นคนโพสต์ เฟซบุ๊กมาเองแล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าส่งไปคนนี้บอกว่า ถ้ามีความจริงใจหรือมีความ ซื่อตรงกับสิ่งที่ตัวเองได้กระทำก็ควรจะพูดให้ชัดเจนแต่ว่านี่ก็เห็นท่านก็ ว่าอะไรของท่านไปนะครับผมก็ฟังไม่ออกด้วยไม่รู้จะไปฟังภาษา
โอ้ก็เข้าใจในมุมของคุณอ้วนภูมิธรรมนะว่า
ค่ะ
ครับ
คือตอนนี้มันสถานการณ์เรื่องการใช้ ข้อมูลข่าวสารมาทำสงครามกันเนี่ยโอ้โหมันเยอะจริงๆ
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าอย่าไปเต้นตามเขาอย่าไปดิ้นตามที่เขาพูดเดี๋ยวจะเข้าทางเขา